ขอเสียงชาวเมียนมาเลยครับ อ่า ฮะ
Myanmar from Myanmar
อ่า
from Myanmar
How to say hi? How to say hi?
Yes.
မင်္ဂလာပါ
မင်္ဂလာပါ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
ใช่ อยากให้ถามเขาว่า thank you เราจะพูดว่าไง
How to say thank you? ကျေးဇူးပါ ကျေးဇူးပါ
เคสุบะ
ကျေးဇူးပါ
เฮ้ยไม่เคยรู้มาเลย เคสุบะ
ကျေးဇူးပါ
เหรอ เคสุบะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> น่ารักนะครับ น้องคนนี้น่ารักนะครับน้องคนนี้น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆครับ
ครับก็
พี่เป็นคนที่ เจริญเติบโตไปกับ ยินดีกับการเติบโตของน้องว่าน้องไปเล่นหนังหรือน้องไปเล่นอะไร ก็เข้าไปไหนเขาก็พูดถึงแต่เรา เข้ารายการไหนเขาก็พูดถึงเรา เราก็เลยเชิญเขามา
โอ้ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดก็
ไหว้เรา
ขอบคุณพี่เบิร์ดมาก <laughs> พี่เบิร์ดก็เป็นแรงบันดาลใจของผมจริงๆครับตั้งแต่เด็กๆโตมาอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่า ผมว่าไม่ เอ้ย ถ่ายไว้นะครับถ่ายไว้
<laughs>
ก็ผมว่าศิลปิน ในเมืองไทยทุกๆคนอะไรเงี้ยผมว่าเราทุกคนล้วนได้แรงบันดาลใจจากพี่เบิร์ดแล้วก็ มีพี่เบิร์ดเป็นไอดอลแล้วก็ผมว่า เป็นแรงบันดาลใจของทั้งศิลปินแล้วก็ ผมว่าคนไทยทุกๆคนอะไรเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็โตมากับ
เห็นไหมครับพี่บูล
พี่เบิร์ดครับ
เห็นไหมครับพี่บูลอยู่ไหนพี่บูลอยู่ตรงไหนก็ตาม ฟังไว้นะครับพี่บูล ว่าเบิร์ดมีค่านะพี่บูล ว่า อย่างเช่นวันนี้นะครับเบิร์ดมีเพลงร้องกันสองคนนะครับ เพื่อเสิร์ฟ gen ทุกๆ gen ในวันนี้
อ่า ครับก็ เราสองคนก็มีเพลงออกมาด้วยกันนะครับผมได้รับเกียรติ ทำเพลงกับพี่เบิร์ดนะครับชื่อเพลงว่า Oh It's You นะครับผมก็เป็นเพลงที่จะบอกทุกคนว่า
Oh it's you
ครับผม
เพื่อจะบอกทุกคนทุกทุกชั้นแล้ว3 2 1นะครับว่าคุณอยู่เป็น Oh it's you All is you All is you.
Is